Good morning เมื่อกี้ก็เพิ่งตื่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปกิน breakfast เหมือนเดิม แล้วก็ไปนั่งรถทั้งหมด4ชั่วโมง วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่แน่ใจว่าจะได้แวะที่ไหนเยอะไหม รอดูของแปลกที่จะกินวันนี้นะคะ น่าสนใจจริงๆกำลังจะลงลิฟต์แล้ว วันสุดท้ายที่จะพักที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาอยู่ดี แต่ว่าไม่น่าใช่ห้องเดิมแล้ว
อันนี้สตรอเบอรี่จาก Farm Fresh เมื่อวานนะคะ แล้วก็อะโวคาโดจากที่เดิม นี่วันนี้ออมเล็ตเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้มีแบบ spring roll ด้วย ก็มี hash brown เหมือนเดิม แต่ของแปลกวันนี้นั่นก็คือ baked beans
คือเห็นบ่อยมากแล้วมันดูไม่น่ากินเลย แต่ว่าเราจะทำเพื่อทุกคนนะคะ เราจะชิมให้ทุกคนดูค่ะ แค่เห็นก็ไม่อยากกินแล้วอะ มันแบบมัน baked bean เกิน เอาซอสๆด้วย เราเชื่อว่านี้จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ชอบ นอกจาก Vegemite แล้ว กินแบบมะเขือเทศ เอ๊ะ มันก็ไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะทุกคน แม่ลองชิม baked bean ไหม คือมันเหมือนมัน texture สากๆอะ คือเห็นในแบบในหนังที่เขาจะเสิร์ฟในคุกในอาหารเช้าเด็กที่เด็กจะไม่ชอบกัน ไม่แย่เท่าที่คิด แต่ว่าก็ไม่ได้ดี เพราะฉะนั้นเรามากินออมเล็ตดีกว่า นี่ยังไม่เคยหั่นออมเล็ตให้ทุกคนดูเลย มันมีชีสด้วยนะ อุ๊ย เห็นนิดเดียว ใส่ให้เยอะมากชีส เมื่อกี้ก็chit chat กับคนทำไปนิดหน่อย เขือเทศ อุ้ย แรงไปหน่อย สวยงาม เจอกัน
เห็นว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้มีbreakfast ของที่นี่แล้วก็เลยหยิบอันนี้มาลองไม่รู้จะอร่อยไหมอ่ะ มันเป็น rice pudding อ่ะ ตอนแรกกลัวไม่อร่อยก็เลยไม่กล้าหยิบมาแต่แม่บอกกินเถอะ เหมือนตอนแรกนึกว่าข้างบนเป็น spices แต่ว่าน่าจะเป็น cinnamon อะเหมือนข้าวหวานๆอะก็โอเคนะ แต่ว่ามูสช็อกโกแลตยังอร่อยกว่าอยู่ ฮ่าวันนี้แถมให้เป็นของแปลกสองอย่าง เพราะว่าเราเก่ง เรากินมูสช็อกโกแลตกันเถอะ พื้นพรมเขียนยากมากทุกคน ตูดตูดนี่ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ อ้าวนึกว่าหลับอยู่ เมื่อกี้นอนอยู่น้ำลายติดคอ ตื่นเลย ไออ๋อยังเคืองๆอยู่นะคะ เหมือนนอนงานนิดนึงไงแล้วไม่รู้เมื่อกี้ฝันถึงอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะแต่ว่ากำลังมันเลยอะก็เลยถ่ายคลิปไว้ก่อนละกัน road trip นี่ไอติมแม็กอันละ50เซนต์แม่ขอดูน้ำหน่อย น้ำ Biscoff อันนี้ มาชิมกัน อันนี้รสชาตินมๆนะคะ แต่ texture ดีเนี่ยอันนี้
อืมอันนี้อร่อย อันเนี้ยบิสเนี่ยอร่อย
Biscoff หอมมาก Biscoff หอมมาก อันนี้หอม ขอลองดูดหน่อย ดูดน้ำ thick มาก หนามาก อร่อยดี อร่อยดี อันนี้50เซนต์เองเลยซื้อมา2อันเป็น1ดอลเย่เรามาแวะตรงนี้นะคะ Great Ocean Road ตรงนี้มีคนเล่นเซิร์ฟเต็มเลยอะคลื่นแรงแรง แล้วแบบเนี่ยเป็นจุดๆลอยกันอยู่เนี่ย ไม่รู้เห็นไหม แต่ว่า เห็นเลยทุกคน แล้วก็ไม่รู้เขาหนาวหรือเปล่าเนี่ยแบบว่าเขามาเล่นกันที่นี่เนาะ ตอนนี้หนาวมากต้องใส่ขาสั้นมาด้วยนะคะทุกคน เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีความอดทนหน่อยนึง ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เราลงมาด้านล่างนะคะทรายค่อนข้างยวบยาบนิดหน่อย แต่ว่า texture เหมือนแบบผงชูรสมาม่าเลยอะแล้วก็โอ้โหบรรยากาศดี อากาศเย็น ว้าว Great Ocean Road นะคะ ไปถ่ายรูปกันเถอะ Guys hot chocolate มีที่ตีด้วยอะรีวิวให้ดูดีกว่าทุกคน เอาเลยนะเฮีย ข้างใต้มันคืออะไรอะเดี๋ยวต้องซดก่อน ที่แท้ทรูมาก เฮ้ย มันลงไปได้ลึกๆเลยหรือเปล่า Oh my god ช็อกโกแลตด้านใต้ Hot chocolate ที่จริงใจ Wagyu burger. Thank you.
ต้องขอ
Wagyu burger เดี๋ยวใส่อันนี้ อันนี้มัน hot chocolate ว้าว ทุกคน เดี๋ยวค่อยคนต่อแล้วกัน ชิมชิมชิมด้านบน Thank you. โอ้ เข้มข้น ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ไป
ใต้เท้าเลย
อันนี้เป็นtropical pizza นะคะ ช็อกโกแลตเราหกไปเรียบร้อย
กลับมา summer
มีดูแกสบี้ด้วย เรามา Eagle Rock Marine Sanctuary นะคะ เป็นวิวอันนี้ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ เย่ ป้าย Checkpoint Great Ocean Road แล้วดูตรงนี้สิ เดินลงไปเป็นทะเลเลยนะ My God เมื่อกี้เหมือนจะลืมถ่ายคลิปตรงป้อมปราการเหรอ หรือหออะไรสักอย่างนั่นแหละ นี่ ไปถ่ายรูปที่ทะเลกัน คนเจอ Hot Ones ด้วย <laughs> ถูกใจสิ่งนี้นะคะ ได้ไปเสร็จมาแล้วทุกคน วันนี้ใช้ไป 58 ดอลลาร์ เราเจอ Hot One ใช่ไหม แล้วเราก็เลยซื้อ Buldak คาโบนาร่ามาด้วย แล้วเราก็มีอาหาร 4 กล่อง เอาไปอุ่นกิน ใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วก็ตอนนี้
อาหารของโปรดของเธอไง
แช่อยู่ไทยไม่ค่อยได้กินอะไรบูดัก เพราะว่าหัวจะล้านนะคะ
<chuckles>
<laughs> ก็เลยโอกาสนี้กินซะหน่อย เดี๋ยว นั่งรถอีก1ชั่วโมงก็จะถึงที่พักแล้ว เราดูกัน ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารไทยนะคะ บรรยากาศไทยๆ แล้วก็สั่งพะแนงเนื้อกับ ผัดไทยเนื้อไปนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ซื้อพวกมาม่าไปใช่ไหม เดี๋ยวไปกินที่โรงแรมอีก ซื้อบูดักไปอยากกินบูดัก เอ้ยกระต่ายเยอะมาก โอ้
น่ารักอ่ะ
ยน่ารัก
เมื่อกี้ตัวที่ผมเห็นก่อนมันสีดำปีเลย
ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ก็ทางเข้า มีรองเท้า มีอะไร เข้ามาก็เลี้ยวตรงนี้ก็เจอห้องนอน โอ้โห สวยงาม เลี้ยวมาทางนี้ก็เจอห้องนอนอีกแล้ว ก็ตรงนี้เข้าห้องน้ำได้ เดินมาหน่อยก็จะเจอลันลี นี่ก็ของที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็โซนห้องครัว มาตรงนี้ก็จะเป็น the bathroom ว้าว หนาวมาก มีชักโครกมีอะไร มากเลยทุกคน นี่มีโต๊ะ มีห้อง living room ใหญ่มาก เดินมาทางนี้ มีห้องอีกห้องหนึ่ง My god แล้วก็ หุย มีอ่างจากุซซี่ Oh my god y'all, this is perfect guys. Oh my god นี่แหละ โรงแรมของเรา เดี๋ยวไปเอาของเข้าตู้เย็นกันนะคะคน Let's go. อ้าวกำลังงงว่ามาม่าอยู่ไหน
มารีวิวตรงนี้
นี่ น่ากินมากทุกคน บูดักคาโบนาร่านะคะ อ้าว น่ากิน เดี๋ยวเมื่อกี้แปรงฟันแล้วนะคะพอผมแห้งอยู่เมื่อกี้สระผมหนาวมาก ไม่รู้ว่ามีฮีเตอร์ไหมต้องหาดูแต่ไม่เชื่อ แต่เดี๋ยวไปนอนแล้วค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้ EP 7แล้วเร็วมาก บาย